สวัสดีครับก็คลิปนี้ผม ไป service ชุดข้างมานะครับ ก็มีเปลี่ยนชุดสไลด์หลังนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนไอ ชุดชามหน้านะครับ ที่มันเป็นตัวใบพัดอะแล้วก็สายพาน เม็ดใหม่อะไรใหม่หมดเลยนะครับยกเว้นผ้าคลัตช์กับ อะไรอ่ะมีผ้าคลัตช์อย่างเดียวที่ผมไม่ได้เปลี่ยนวันนี้นะ ป่ะเดี๋ยวเราจะมาลองวิ่งเส้นพระราม 5กันนะครับผมจริงๆมันต้อง run-in สักประมาณ100 โลก่อนอะไรเงี้ย อันนี้เดี๋ยวผมจะมาลองวิ่งให้ดูก่อนนะครับผมจะนั่งขี่นะครับผม นี่เราก็อยู่กับเส้นพระราม 5นะครับตอนนี้ ไป วันนี้ลมก็ค่อนข้างแรงอยู่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม แต่จริงๆถามว่ามันจำเป็นต้อง run-in ไหมจริงๆมันก็จำเป็นต้อง run-in แหละแต่ผมมองว่า ถ้ารถมันจะวิ่งได้อะมันก็ต้องวิ่งได้ตั้งแต่ต้นเลยก็คือใส่มาแล้วมันก็ต้องวิ่งได้เลยอะ อะไรประมาณนี้นะครับผม อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวผมนะ คือถ้าใส่มาตอนแรกแล้วมันวิ่งไม่ได้อะ ผมก็มองว่า มันก็อาจจะไม่ได้ดี อาจจะต้องกลับไปแก้นะครับผมก็ หน้าไมค์เมื่อกี้ผมก็ค่อนข้างที่จะพอใจแล้วนะ ค่อนข้างที่จะโอเคเลย ก็คือผมจะเน้นนั่งขี่เป็นหลักนะครับผมจะไม่ค่อย ชอบหมอบ ก็จะมีอาจจะแบบหลบลมมั่งอะไรมั่งคือแบบแต่คือไม่ได้หมอบแบบขนาดนั้นนะครับเข้าใจอารมณ์ใช่ไหม เพราะส่วนมากผมใช้งานก็คือจะเน้น <laughs> นั่งขี่เป็นหลักมากกว่า ก็คลิปนี้ผมขอจบประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวขับรถกลับบ้านก่อน สวัสดีครับ